สวัสดีครับ ถามกันมาเยอะเลือกกันไม่ถูก ยางตัวไหนดีใน4โมเดลนี้ วันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจของท่านว่าท่านจะเหมาะกับยางตัวไหนครับ โอ้ นิดนึงครับผมนะหลังจากที่เรามีคลิปวิดีโอออกไปแล้วนะครับก็จะมีแฟนยี่ห้ออื่นนะครับก็อาจจะมีลาม่าเล็กๆน้อยๆนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ถ้าท่านเองเนี่ยนะครับได้ใช้เนี่ยยี่ห้อนั้นแล้วเนี่ยนะครับแล้วตอบโจทย์ผมก็ยินดีด้วยนั่นแสดงคุณได้ค้นพบสิ่งที่ ท่านต้องการแล้วนะครับแต่ยังอีกหลายท่านสิครับ ที่ยังไม่ค้นพบสิ่งที่ท่านต้องการ แล้วก็มองหาอยู่ ก็เปลี่ยนไปหลายยี่ห้อแล้ว ก็ยังไม่ตอบโจทย์ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่ท่านต้องการ และหลายท่านนะครับ หมดหวังและสิ้นหวังไปแล้ว ลองยาง Timsun สิครับ มันอาจจะตอบโจทย์ท่านได้ โอเคนะครับตอนนี้เราก็จะมารีวิวยางเนี่ยนะครับโมเดลแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็น เจ้าออก้านะครับอันที่2นี่ก็จะเป็น Starlight นะครับอันที่3นี่ก็จะเป็น Domino 2นะครับอันที่4นี่ก็จะเป็น Oasis นะครับอันนี้เราจะมาดูตัวแรกนะครับก็จะเป็น Timsun นะครับ TS 660นะครับวานออก้านะครับนี่ก็คือตัวนี้นะครับนี่ครับผมสำหรับยางตัวนี้เนี่ยนะครับลูกค้าเนี่ยต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับ ชอบโค้งมากๆนะครับนะฮะทางเหนือเนี่ยนะครับโค้งเยอะๆเนี่ยนะครับมันมากครับ ในการวิ่งเมืองเนี่ยการให้การพับพลิกเนี่ยการเปลี่ยนซองไวมากครับนะ สามารถเนี่ยนะครับ มุดได้อย่างมันทีเดียวเลยนะครับถ้าท่านเนี่ยนะครับหลงไหลเนี่ยนะครับกับการพับพลิกการเข้าโค้งเนี่ยนะครับแบบสนุกสนานเนี่ยนะครับนะฮะ พลาดไม่ได้นะครับ Timsun นะครับรหัส TS 660นะครับวานออก้านะครับอย่าลืมนะครับวานออก้าครับผมจะตอบโจทย์ท่านครับตัวแรกจบไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาดูตัวที่2นะครับก็จะเป็น TS นะครับ659เนี่ยนะครับ Starlight นะครับสำหรับยางตัวนี้เนี่ยนะครับก็เป็นพระเอกเนี่ยเขาเรียกว่าพระเอกสายเที่ยวเลยนะครับนะฮะก็ยังวิ่งเน้นอยู่เนี่ยนะครับ 80% เนี่ยนะก็อาจจะเป็นถนนเป็นหลักนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับก็อาจจะมีลูกรังบ้างถนนที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อบ้างเนี่ยนะครับ ลุยได้นะครับไม่ได้ขี้เหร่นะครับสำหรับเจ้าตัว Starlight นะครับผมแนะนำนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่เดินทางไกลเนี่ยนะเจ้าตัว Starlight เนี่ยนะครับ ก็ยังวิ่งได้ด้วยความนุ่มนวลเหมือนกันนะครับแต่แหวกออกทาง adventure เล็กๆนะครับให้ได้ดูนะครับด้วยลายดอกยางที่ออกแบบเนี่ยการระบายน้ำที่ดีนะครับถ้าหากท่านเนี่ยนะครับชอบเนี่ยนะการท่องเที่ยวนะแบบค่ำไหนนอนนั่นนะครับเจอถนนหนทางที่อาจจะมีขรุขระบ้างนะครับคือไม่ได้ชอบยางแบบถึงกับแบบทางเรียบทีเดียวนะครับนะฮะ เราก็สามารถที่จะวิ่งลุยนะครับในบางถนนเนี่ยในพื้นที่ที่อาจจะทุรกันดารเนี่ยถนนที่อาจจะไม่เรียบเนียนนะอย่างที่ท่านคิดนะครับ ลูกรังบ้างไรหลุมบ่อบ้างนะครับผมแนะนำเลยนะครับถ้าอยู่ในสายประเภทนี้เรียกว่าค่ำไหนนอนนั่นกางเต็นท์นอนกันเลยนะครับนี่แหละครับตัวลุยเลยครับนะฮะ Timsun Starlight นะครับผมแนะนำครับ TS 659นะครับอย่าลืมนะครับ สำหรับโมเดลที่2เนี่ยก็จบลงไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาดูเนี่ยนะครับโมเดลที่3นี่นะครับ นี่ครับผม สำหรับยางตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าท่านเนี่ยนะชอบทางดำนะครับแล้วก็ ชอบทางฝุ่นด้วยคือชอบทั้งสองแบบเลยนะครับนะฮะผมแนะนำนะครับโดมิโน2นะครับเพราะว่าเจ้าตัวโดมิโน2เนี่ยนะฮะการวิ่งทางดำการเข้าโค้งเนี่ยมัน smooth มากนะครับ ท่านเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับว่ายางเนี่ยเป็นยางกึ่งวิบากเลยนะครับสำหรับท่านเนี่ยเวลาที่ท่านลงดินท่านก็สู้ไม่ถอยเนี่ยเจ้าโดมิโนก็สู้ไปกับท่านด้วยนะครับและเวลาเข้าดินเลยลงดินเลยเนี่ยมันจะล็อกทันทีเลยนะครับการขับขี่เนี่ยจะให้ความ smooth นะครับนะฮะมันมากเลยนะครับโดยเฉพาะนะครับดินแถบสุพรรณครับ ดินหยาบๆเนี่ยครับนะ โดมิโนเนี่ยนะครับชอบมากครับเป็นอาหารโอชาของเจ้าโดมิโนเลยนะครับนะฮะฝากไว้นะครับสำหรับท่านเนี่ยครับที่มีแนวการขับขี่เนี่ยชอบทั้งสองแบบเนี่ยนะผมแนะนำเลยนะครับโดมิโน2นะครับรหัสนะครับ TS 697ครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับโมเดลที่3นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นโมเดลที่4นะครับก็จะเป็นOasis นะครับรหัสนะครับก็จะเป็น TS 822นะครับ สำหรับยางตัวนี้นะครับ Oasis นะครับนะฮะตัวนี้ก็เรียกว่า ยางเนี่ยก็จะเป็น Adventure เต็มตัวแล้วนะครับนะฮะสำหรับท่านที่ชอบขี่แบบโหดๆหน่อยนะครับระยะทางแบบไกลๆเนี่ยครับยกตัวอย่างอย่างแชงกรีล่านะครับทางที่แบบโหดๆนะครับหินลงหินลอยต่างๆอุปสรรคมากมายนะครับ เจ้าตัวนี้แหละครับ Oasis เนี่ยนะครับ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับตอบโจทย์ท่านแน่นอนนะครับ พอมาวิ่งเนี่ยทางดำเนี่ยนะไม่ได้ขี้เหร่นะครับด้วยเนื้อยางนะฮะโครงสร้างยางนะฮะดอกยางนี่ที่กำลังพอดีนะให้การขับขี่ที่ smooth ได้ด้วยนะครับลงดินนี่ล็อกเนี่ยนะครับนะฮะแล้วก็การพับพลิกการวิ่งเนี่ยครับหรือว่าดินทางแถบทางด้านเหนือนะครับนะที่เกือบจะเป็นขี้โคลนแล้วนะครับยางตัวนี้ก็จะผ่านพ้นไปได้อย่างแบบสบายสบายนะครับนะฮะสำหรับท่านเนี่ยนะครับที่ต้องการยางนะครับที่ให้ความเสถียรนะครับแล้วก็ในระยะทางไกลๆนะครับหลายพันกิโลขึ้นไปนะครับนะฮะเจ้าตัว Oasis เนี่ยนะครับผมว่าตอบโจทย์เลยนะครับนะฮะสามารถเนี่ยนะเข้าฝุ่นก็ได้นะครับทางดำก็ได้นะครับผ่านฉลุยเลยครับนะฮะสำหรับท่านเนี่ยที่ชอบสายนี้แนวนี้นะครับท่านไม่ต้องไปเลือกตัวอื่นนะครับ Oasis นะครับนะฮะสำหรับท่านเลยครับตัวจริงเลยครับสาย Adventure นะครับรหัส TS822 นะครับอย่าลืมนะครับ TS822 ครับผมหลายท่านเนี่ยนะครับน่าจะเลือกกันได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Orca Starlight Domino Oasis ท่านจะรออะไรครับ Timsun เนี่ยนะครับอาจจะตอบโจทย์เนี่ยนะครับมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องการด้วยซ้ำไปนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ปัจจุบันนี้นะครับค่านิยมเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ คุณสามารถสั่งซื้อเนี่ยผลิตภัณฑ์ยาง Timsun ดีๆนะครับไว้ใช้นะครับโดยแค่กริ๊งหนึ่งหรือแค่ปลายนิ้วสัมผัสของคุณเนี่ยเราสามารถจัดส่งให้ถึงมือคุณเนี่ยภายในเขตกทมนะครับภายในไม่กี่ชั่วโมงครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยู่ในต่างจังหวัดนะครับเพียงแค่1คืนนะครับหรือ1ตื่น นะฮะเช้ามาคุณก็ได้รับยางดีๆผลิตภัณฑ์ของยาง Timsun เนี่ยไปใช้อย่างมีความสุขครับนะฮะกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนกับผลิตภัณฑ์ยาง Timsun นะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ